ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคนไหนค่ะกำลังหาของขวัญที่ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีเรามีมาแนะนำค่ะ
ขอแนะนำค่ะ Bonback เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูป คัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะ แถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น จะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่น หรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะทิพย์ขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ 1 2 3 ว้าว เปิดง่ายมากๆค่ะ ขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะ ตักคำใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รสชาติดีเลยค่ะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป Bonback สูตร 100% จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ 3 แพ็คมี 18 ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก 2 แพ็ครับเพิ่มไปอีก 12 ขวด รวมเป็น 30 ขวดในวันนี้ค่ะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 2,250 บาท แต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,350 บาทเท่านั้น รังนกแท้ๆ ราคานี้โทรด่วนเลยนะคะที่ 1495
โทรด่วนเลยนะคะ และทั้งหมดนี้คือ Gossip ตาบันเทิงคืนนี้ค่ะแบงค์